มัดฝางเนี่ยเขาไว้ทำอะไรจริงๆแล้ว
ก็ส่วนมากเขาจะนำมาถักเป็นพวกตะกร้าพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไม่มีใครเอามาถักเป็นพานขันหมาก
อ๋อประมาณนั้น
ขันหมากปีที่แล้วเรามาในรูปแบบของโคมไฟค่ะ
อ๋อนี่คือปีที่แล้วตรงนี้
ใช่ค่ะปีนี้เราก็เลยอยากให้มันเห็นว่าเชือกมัดฟางมันทำได้หลากหลายแนวค่ะปีนี้ก็เลยนำมาในรูปแบบของพาน
ครับ อันนี้พานนี่เรานำมาใช้ในงาน
ในงานแต่งก็ได้ค่ะ
แต่ง
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเอาฝาออกก็คือว่าเราก็นำมาใส่ ถ้าเป็นตัวพานเนี้ยค่ะ สามารถนำมาใส่ขนมใส่ให้มันดูแบบว่าใช้ในงานอื่นๆได้อีก
ดูแล้วเท่นะดูแล้วเท่ปกติ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นงานฝีมือทั้งหมดเลยนะคะ ถักเองค่ะ
นี่ใช้ handmade หมดเลย
ใช้ ค่ะ
มือคนทำทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะใช้มือถักเอง ตัวนี้ข้างในเขาจะเป็นโครงเหล็กค่ะ
ละเอียดรอ เป็นเอาเหล็กเป็นโครงสร้างก่อนแล้วก็ตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วเราก็ร้อยถักเอง ตัวนี้ค่ะลายเขาจะเป็นลายดอกพิกุลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดลพบุรีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ตกแต่งกับลายหัวใจไขว้ แล้วก็ดอกพวงองุ่น
ครับ โหนี่คนนั่งนี่พอได้เมื่อยเนี่ยใช้เวลานานไหมเนี่ยอันนี้
ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
ทำคนเดียว
ค่ะทำ
ทำคนเดียว
2-3 คนค่ะ เพราะว่าเชือกมันต้องมีการต่อขึ้นไป แต่ความจริงคนเดียวก็ทำได้
ทำได้เราเขียนนี่คืออะไรเป็นร่างแบบ
อันนี้เป็นแบบร่างใช่ค่ะ แบบร่างที่เราตกแต่งไว้ออกแบบไว้ตอนแรกว่าเราจะทำในรูปแบบไหนแล้วก็มีลายอะไรอะไรเงี้ย
คือเราจะทำอะไรก็ร่างแบบไว้ก่อนเพื่อง่ายในการทำ
ใช่ค่ะตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือลายมันจะไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าพานขันหมากทั่วไปเราจะเห็นเป็นงานใบตองงานใบสี แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นงานเชือกถักทั้งหมดเลยค่ะ
วิทยาลัยอะไรนะ
เทคนิคโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ
เทคนิคโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีแผนก
แผนกการตลาดค่ะ